สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับพี่ไทยอุดรเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือนี่ วันนี้มี มะละกอ นี่ ต้นละสิบบาท ต้นยาวขนาดเนี้ยสิบบาท พี่เพชรก็ซื้อมาหลายต้นอยู่ ซื้อมาหลายต้นอยู่ ซื้อมาปลูกตาม ขอบสระอย่างนี้ นี่เห็นไหม อันนี้ต้นละสิบบาท สิบบาทสิบบาทซื้อมาหลายต้นเยอะ เมื่อวานก็ฝากพ่อจันไปสามต้น ฝากพ่อจันไปสามต้นแล้วก็มะเขือเปราะสองต้น นั่นแหละ อันนี้ก็ มะเขือ มะเขือม่วงมะเขือยาวเห็นไหม มะเขือยาวม่วงอันนี้ก็ต้นละสิบบาทนี่ สิบบาท นี่ต้นละสิบบาทดูต้นใหญ่ขนาดไหนนี่ ซื้อมาสามต้น นี่ อันนี้คือมะเขือม่วง เขือยาวม่วงเดี๋ยวเราก็จะมาลงมะเขือกัน นี่ อันนี้ก็ เป็นมะเขือยาวมะเขือยาวแต่เป็นมะเขือยาวเขียว สีเขียวนั่นเอง เดี๋ยวเราก็จะมาตัดโอ้พนันหนังยางมัดไว้บ่ บ่ได้เด้นี่ เดี๋ยวนางจะอันนั้นสักก่อน โอเค อันนี้เป็นมะเขือม่วง เออมะเขือยาวสีเขียว สีเขียวมีสามต้น อืมเห็นไหม นี่อยู่นี่นี่ เขือยาว เขียว อันนี้ก็ พริกกะเหรี่ยง พร้อมปลูก หนึ่งต้นราคายี่สิบบาท นั่นเองอันนี้พริกกะเหรี่ยงนี่เห็นไหมมีลูกแล้วออกลูกแล้วนี่ต้นละยี่สิบยี่สิบบาทนี่พี่เพชรซื้อมาสามต้นสามต้นสามต้น เดี๋ยวเราก็จะมาลงกัน อืมเตรียมหลุมไว้ปลูกไอ้นี่แล้ว อืม ไป คืออุปกรณ์การ ปลูกของข้ากัน อืม นี่ ก็เตรียมหลุม หลุมนี้ไว้แล้วไว้ปลูก ตรงนี้ก็จะมีมะเขือ เขือเปราะ นี่ ต้นนี้ก็พร้อมปลูกได้เลย เห็นไหม อารมณ์ก็สามารถ แต่ต้น เราต้อง เคาะตรงนี้ ลงดินก่อน เพื่อนางจะได้ เป็นไม้ค้ำ ไม้ค้ำให้ต้นนาง นางจะได้เป็นทรงนั่นเอง เห็นไหม นี่เห็นไหม ไว้อย่างนี้พอละ มัดแค่ต้นกิ่งเดียวพอ เดี๋ยวนางจะขึ้นของนางเอง นี่มัดแค่หลวมๆพอ เด้อ บ่ต้องมาซอยปลูกไปไปไป เออไปกินน้ำก่อน จะปลูก ร้อย โอ้ตะกี้ เออ มาแล้ว นี่ ก็ก็จะมี ฟาง โอเค ก็จะมีฟาง ไว้คลุม เก็บความร้อนนั่นเอง ความชื้นความชื้น โอเค ใส่ปุ๋ย ขี้งัวเรียบร้อย โอเคไปแล้วพี่ๆ